ค่ะเปิ้ลขายที่ดินนะคะ ขายทั้งที่ดินเงินสดและเงินผ่อนนะคะ ผ่อนก็ผ่อนได้ สามถึงห้า ปีผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงนะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ ที่เราทำการทำการเปิดโครงการใหม่ค่ะ พรุ่งนี้เราจะมีพิธีทำการเปิดโครงการใหม่ของเราประมาณ หกเจ็ด โครงการนะคะ โครงการนี้ก็คือโครงการบ้านสวนอยู่สบายสามค่ะ ใกล้อบตบ้านพริกนะคะตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเนี่ยค่ะเปิ้ลบอกเลยนะคะ ชิดติดถนนลาดยางนะคะชิดติดถนนลาดยางเลยค่ะ ด้านข้างก็เป็นถนนคอนกรีตนะคะ นี่คือแปลง เอ หนึ่ง นะคะ นี่คือแปลง เอ หนึ่ง สองร้อยสามสิบเก้า ตารางวานะคะ ดินเราถมให้ฟรีนะคะ เปิ้ลบอกเลยถ้าท่านซื้อที่ที่ดินกับเราดินเราถมให้ฟรีนี่คือแปลงตัวอย่างที่เราถมดินให้นะคะ แปลงที่สองแปลงที่สามแปลงที่สี่แปลงที่ห้าเนี่ยค่ะสองร้อยตารางวานะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวท่านจะได้ถมดินฟรีกับเราเลยนะคะ แปลงที่หก เจ็ด แปดร้อยเจ็ดสิบสองตารางวานะคะ ซึ่งจะมีถนนอ่าเราจะทำเป็นถนนหินคลุกขั้นให้นะคะ กว้างประมาณ แปด เมตรค่ะ หินคลุกอัดแน่นนะคะ สาธารณะอัดแน่นเลยนะคะ นะคะ ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วค่ะ แปลงที่เก้าที่สิบ สองร้อย กับ สามร้อย ตารางวา เรามีทั้งหมด สิบ แปลงค่ะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลบอกเลยตรงนี้ที่ดินตรงนี้ค่ะ ท่านจะทำคาเฟ่ก็ได้ทำร้านขายอาหารก็ได้ทำรีสอร์ทก็ได้ค่ะทำร้านคาแคร์ก็ได้ค่ะทำร้านขายของชำก็ได้ค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้อบตบ้านพริก อยู่ใกล้แหล่งชุมชนมากๆ การเดินทางก็แสนจะสะดวกสบายนะคะ ก็อยู่ห่างจากแยกบ้านนาแค่ประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลเองนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้วัดจุฬาภรณ์นะคะ อยู่ใกล้วัดจุฬาภรณ์หรือวัดสุมไผ่นะคะ อยู่ใกล้ฟาร์มไก่ชนน้ำระพีพัฒน์นะคะ อยู่ใกล้วัดบ้านพริกโรงเรียนอนามัยนะคะ มีเพื่อนบ้านหมดแล้วนะคะ ถ้าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวความเคว้งคว้างนะคะ การเดินทางสะดวกสบายซื้อปุ๊บสร้างบ้านได้ทันทีค่ะ เพราะว่าดินเราถมให้ฟรีค่ะเน้นนะคะ ดินเราถมให้ฟรีนะคะ นี่คือแปลงตัวอย่างที่เราถมให้ฟรีนะคะ น้ำพร้อมไฟพร้อมนะคะ ขนาบข้างด้วยถนนลาดยางกับถนนคอนกรีตนะคะ พร้อมกว่านี้สวยความสวยไม่เคยรอใครนะคะสำหรับที่ดินนะคะเนี่ยค่ะ แปลงตรงนี้นะคะ จะทำบ้านสวนก็ได้ค่ะ บ้านพักผ่อนตากอากาศก็ได้ค่ะ ร้านค้าขายก็ได้นะคะ ร้านคาแคร์ก็ได้ทำโกดังก็ได้นะคะทำได้หมดทุกอย่างเลยนะคะมันบอกเลยว่าธรรมชาติสุดๆนะคะ โอโซนดีมากๆ โปร่งโล่งสบายนะคะสำหรับจังหวัดนครนายกค่ะ เป็นจังหวัดเมืองมรดกธรรมชาติ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งผลไม้นะคะ แล้วก็มีโครงการสร้างถนนวงแหวนรอบที่สามไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ การเดินทางแสนจะสะดวกสบายจากกรุงเทพนะคะ รีบทักหาเปิ้ลเลยนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ เราจะเปิดพรุ่งนี้เราจะมีพิธีเปิดโครงการใหม่ของเราประมาณ หก เจ็ด แปด โครงการนะคะ ที่อ่าที่ที่ดินพรหมณีนครนายกนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้จะเจอกับเปิ้ลที่ที่ดินพรหมณีนะคะ ตรงนครนายกตรงซอยสุวรรณสอนห่างจากซอยสุอ่าซอยถนนสุวรรณสอนประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ นะคะตรงนี้นะคะค่ะรีบเลยนะคะรีบทักหาเปิ้ลค่ะเพจขายที่ดินค่ะ เฟซบุ๊กเปิ้ลนักขนันนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด ค่ะ และเปิ้ลจะมาอัปเดตที่ดินในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ